หอดวเนาะบัดนี้นเนาะหอดมองละฮะคนโน่หัวซุ่มมาสุ่งเนาะไม่อ้วนเนาะโอ้โถ่ถั่ถ่ยากษเนเขาวาก็ได้คักอยู่ วัดถูเข้าถูเข้าขันเป็นวัดเรางามเราบ้านนี้ไม่ออกกันโอ้ตัวเนาะสัานาเนาะข้าเจ้ามาน่ะข้าเจ้าจะมาเหี้ยวดิมันยากัดมันได้ดิยำเนาข้าเจ้ามากมาำหน่นายำมอกนะ ha lùm nao men mình diện gì đấy nó cần du hiệu nó nhám nào này bưng ở lên nè nè khác nữa ีนเป็นทางขึ้นบรรยากาศตอนเช้าทีแดงท่องเที่ยวตัดชาแนลเมืองบอแตน สองเ้าน้อมาตักบาทเปิดสถานทีด่ดงทงเที่ยวมนนี้ต่ว่าตักบาทถวายสังฆทาน มีเมนตัดแนนเนาะไปทีอันไปพานมากกะแบะมาเทียวมาส้มตัดแนนเออนอแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของบ่อเต็นเป็นดีสอดเนะาะตัดแนนดีสอด